หลีเพื่อนๆน่าจะเห็นเจ้าของพาลูกหมาน่ารักน่ารักมาเดินเล่นตามข้างทางเยอะแยะเรียกได้ว่าทั้งค่าอาบน้ำตัดขนเนี่ยแพงกว่าค่าตัดผมของไอรีนซะอีกแต่เจ้าของบางคนเนี่ยพอเลี้ยงแล้วเบื่อหรือด้วยเหตุผลอื่น ก็จะนำสุนัขไปทิ้งค่ะ ให้เพื่อนๆเดา ก็จะมีสถานที่หนึ่งค่ะ ที่คนเกาหลีเนี่ยนิยมเอาสุนัขไปทิ้งในช่วงวันหยุดยาว เพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ไหนคะตอนนั้นคุณสามีถามเนี่ยไอรีนตอบไปว่าวัดจริง ๆ วัดเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ที่ข่าวออกมาฟังแล้วอึ้งเลยก็คือ จุดจอดพักรถระหว่างถนนไฮเวย์ ค่ะสาเหตุก็คือตอนเจ้าของเนี่ยไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว
Oh my god.
ก็เอาสุนัขนี่แหละค่ะ ไปทิ้งระหว่างทางด้วยเลย อยู่ไกลบ้านดี น่าจะตามกลับไปหาไม่เจอลูกหมาบางตัวก็วิ่งตามเจ้าของค่ะ ออกไปนอกถนนเลย ไม่รู้ว่าถูกรถชนบ้างหรือเปล่า ฟังแล้วก็เศร้าใจค่ะ ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ดีๆแพงๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นหมาจรจัดไปแล้ว ที่เกาหลีเนี่ยเขาเก็บกวาดเรียบค่ะ ไอรีนยังไม่เคยเห็นหมาจรจัดในเกาหลีเลยพอในโซลนี่ก็คือไม่เจอเลยจริงๆค่ะ